คู่นี้ยังไง ชาวเน็ตจับตาความสัมพันธ์ฝ่ายหญิงโผล่กลางไอจีหรือจะมีข่าวดี กลายเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองขึ้นมาในทันที เมื่อแรปเปอร์สาวสุดฮอตมิลลิดนุภา ได้โผล่เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าขุนจักรพรรดิวัฒนศิลป์ลูกชายสุดหล่อของเจเจตริน กับปิ่นก้อจมณีโดยในอินสตาแกรมของเจ้าขุนได้โพสต์ภาพของตัวเอง คู่กับจานพิซซ่าถาดใหญ่อยู่ตรงหน้า หลังจากนั้นมิลลีได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เจ้าขุนกินพิซซ่าคนเดียวทั้งถาดค่ะ หลังจากนั้นต่างมีเฟ้นเฟ้นเข้ามาคอมเมนต์ตื่นแซวมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ตาฮักแท้ ฮั่นแหน่ น่ารักมากค่ะ น่ารักอีกกกแล้ว อูเอ๋ย น่ารักมาก มิลลิถ่ายให้มันดี เจ้าคนน่ารัก เหมือนแอบสปอยอะไรหรือเปล่า น่ารักจัง ฮั่นแน่ น่ารัก เจ้าดื้อ ยัง อย่างไรก็ตามต้องมารอลุ้นกันต่อไปจ้าสำหรับคู่นี้